อุรสา
พ่อปู่แล้ว
นี่อุรสามากับใครอ่ะ
คือว่า
พูดให้ดีพูดให้ดี
มากับใคร
หม่อมฉันมากับ
พูดไม่ดีอยู่ยาก
คนหล่อและจริงใจมากเลยค่ะ
ไปเจอยอปอปั้นมันขนาดนั้น
ในทองมาใครเนี่ย
สโลแกน หม่อมฉันน่ะเหรอ
ฮะ
มากับใคร ดู
มาเผลอได้ไงเนี่ย
เอ่อเผลออะไรไหมคะเจ้าพี่
มากับใคร
เนี่ยมากับเนี่ยรูตุ๊กแกอะ
โดนเกาะก็แล้ว
อืม แล้ว
แล้วเจ้าพี่เลยไหมคะ เจ้าพี่มากับใครอะเพคะ
ฮะ
มากับใคร
มากับอีแบะ
ปากเสีย แล้วเจ้าพี่มากับใครเนี่ยไหมคะ
อ๋อ มากับอีเอ๋อเนี่ย
เฮ้ยน้องเราไม่เอ๋อนะ
เราอุตส่าห์พูดให้ดีแล้วนะ
สี่คนนี่มีใครสมประกอบมั่งเนี่ย
นี่แหละถอยไปไป
เดี๋ยวเสด็จพี่ หม่อมฉันคิดว่าคนที่จะหยุดเรื่องทุกอย่างได้
ไปมา
ก็คือพ่อปู่เมงราย รีบเข้าไปหาพ่อปู่ในถ้ำเถอะไหมคะ
แล้วพ่อปู่อยู่ที่ไหนเล่า
อยู่ในถ้ำไง
อยู่ที่เนี่ยเหรอ
ใช่
ไป
ปู่จ๋า
ยังไงไปหาปู่กัน
ปู่
มาเลยครับคุณเครือคุณสงครามเนี่ยครับ
เฮ้ย ท่านพ่อ คุณเครือ
เขาเป็นพี่เป็นน้องกัน
เสด็จพ่อ
ไอ้หน้าบากมาแล้ว
แย่ง
เอ่อ
ไอ้คราม
ชิงโป่
ว่ายังไงไว้เครือ เรามาเจอกันฉากนี้จนได้
มึงกับกูนะอยู่ยันเลิกทุกคืน
ทำไมวะ
ขยันว่ะสองคนเลย
มึงอย่าบ่นให้มากนักเลยสามคืนแล้วเนี่ย
ไปจันทบุรีกูคิดว่าจะได้นอนบ้าง
พรุ่งนี้เล่นอีกเรื่องเนี้ย
ฝนตกแม่งทั้งคืน
เฮ้ย
เสด็จพ่อ
ปล่อยลูก ปล่อยลูกกูปล่อยลูกกูก่อน
ลูกมึงนั่นแหละบอกให้ลูกมึงปล่อยลูกกู
มึงจะปล่อยไหม
บอกให้ลูกมึงปล่อยลูกกูก่อน
ถ้าไม่ปล่อยกูจะฆ่าลูก
และแล้วพบกับพ่อขุนเมงราย
เอาที่ว่ากลัวฆ่า
อย่ามีเรื่องกันเลย
ผู้พิการใจครับนี่พบกับน้องนัทครับคนนี้รับบทดีซะด้วย
ออกฉากสุดท้ายเลย
เอาล้ำเลยเนี่ย
พ่อปู่
ครับ
พ่อปู่
พอพระคุณไม่ลายมึงเป็นที่อะไรเนี่ย
ไม่ลื่นลื่นเสียงพ่อปู่พ่อปู่
กูจะดังสักเรื่องหนึ่งไม่ได้เลย
พ่อปู่ร้องอีกที
เอาหน่อย
พ่อปู่
พอพระคุณไม่ง่าย พอหน้า ก็หมดเวลาพอดี
สวัสดีค่ะ
เอาไว้ชมกันคืนวันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง.
ทีไหนเนี่ยเข้ากับมึง